เอาลงลง ลอยลอยที่ไหน
ต้นนั้นลงบ่ได้
ห่างจากบันไดขั้นแรกประมาณแปดสิบเซน
เสือเตี้ยนะครับเสือเตี้ย
เอาพยาบาล ไปเช็คมา เดี๋ยวมันก็เตี้ยเลย ไปพยาบาลคอยก่อน ได้บริบาลเยอะกว่าเลยมาลอยนะผู้บ้านน้อย ลอยคู่กันนี่ได้ให้ จักจะใช้แต่เครื่องมันหน้าการก็ได้
จะใช้อะไร
เดี๋ยวหาเครื่องมันหน้าการก่อน
โอ้ยแนวใดสารแนวใด
เตรียมมาท่านน้ำมันลงไว้
มา ลอยแล้วเหรอ
ไม่ลอยแล้วเว้ย
เอาละบ่
ลอยเลย
เอาอุปกรณ์การลอยเนี่ย เอาอยู่ดี
ใส่แนวย้อน
นี่
โอ้ยเอามือเลยเราจอน
บงกีนี่
ไอ้ลูกอีกที่แค่ลุงลอย
เอามาเอามากับเทียนเทียนกับฟืนกับไฟนะ
โอ้มาที่จึงเสียบไม่
โอ้ยเดี๋ยว
เปล่าเลยที่แมบแมบอยู่
เอาละบ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรใส่แล้วก็ไฟคอยมาหรอบอก
แล้วของเจ้า
กล้องมานำ
เห็นว่าสิมีเทียนนี่กระทงกระเท่งน้ำเขา
เวทีมันใจตัว
แม่จับเสีย ใส่เทียนเออ
กล้องเต็มเลยทั้งถ่ายรูปอะไร เอาลงตัวเอาลงตัว
เอาละบ่
มาทำให้แม่ตอนนี้
อีกท้ายละบ่
ถ่าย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 
อย่าไป
หนูดีหนูดี
อะไรท่านผู้ชมก็มา
หนูดีมานี่เร็ว
เราต้องใส่เลย
ลอยกระทงรุ่นใหม่
เทียน
โอ้ยใส่เทียนก็บ่อยู่
ลมมันลม
ถึงบ่ยาย ยายให้เขา
แล้วก็โต๊ะขนาด
ตัวหน้ามันน่ะ ถามเจ้า
อ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวมาบ่ไปให้
ไปจักเทื่อ
ขายเดี๋ยวได้บ่มีเงินใส่
ไปหาไปไป
นี่เพราะว่านี่จูดป้อนให้แล้วเบิดสะก่อนลอยกระทงเบิด
ยังละไปแนวนั่นโอ้ยโตน
เอาเอาไม่นี่เอาดิที่
ตนก็ไม่ใช่หนุ่มไปแล้ว
ก็ไม่ใช่น้องก็เป็นแนวนั้น
อีพึ่งอีลอย
บอกว่าให้ใส่อุปกรณ์ไงวะ
เทียนแต่เทียน
พอดีถึงยี่ดอกแขนกันถึง
ไฟโคมโคมไฟโคมไฟ เขาจะปล่อยเอง
มันบ่ถึง
แต่อย่าย้ำนี้
ถึงกับปล่อย
เอาแล้วมึงลงลอยได้ป่ะนี่
เธอตัว
ขึ้นไปเอาถ่ายให้
ว่าเขาท่านจุดธูปเลย
เขาจะไปได้
มันต้อง
ว่าสิอันซักบอก
กูก็ย่านซักกูว่า
อย่าเปล่าด้วยไม่ใหญ่ข่อยไปก่อนเจ้าเด้อ
ลงอัลบั้มมันลงอะไรเด้อ
ยังมันตีน
คือว่าจุดธูปล่ะ
นะท้องเฮาไปเที่ยงกับเด้อนั่น
ไม่บอกบอกว่า
ของเขาเงียงเลย
ของเฮาเที่ยงเลยมันเที่ยงข่อยไปก่อน
นั่งก็ไม่เอาทำไมมันเฮ้ยอย่าเข้าไรพอ
เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้านบัง เมียผู้ใหญ่บ้านบัง
บังไผเดี๋ยวนี้ โอ้บังสองนี่บอก
บังดอกคุณสีเหลือง
เขามาทาง
โอ้ยกลัวเลยตัวไฟมันไปแล้วของเรา
เฮ็ดเป็นนั่นเที่ยงหลอกก็หลอกไปแล้วสองอันนี่มีโปยเซียนนี่ของเขานี่นี่ของเขาของผู้ใหญ่บ้านก็เมียผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปไกลก็เมีย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลอยโฟม
ของโตนน่ะลอยโพมนั่นโตนน่ะ
ยังมันคือกลับเขามาฟัง
อัดอัศวินเนาะครับว่าลอยคือโมได้
โอ้งามไม่ได้เท่าเฮ็ดไปดีเว้ย
ลอยลอยธรรมดาโลกบ่จื้อบ่จำ
เออ
ให้ได้ไปทาง
งุ่มกูพูดเรื่องโลดได้พญาโตนเรา
ไปงามกันดอก
ใช่เราเอาอันนั้นเคี่ยวออกไปที่ล่ะใช่แหละอันนั้น
เนี่ยมันคือเห็ดลงงงแล้วนะเบิ่ง
แม่นะเบิ้งหน่อยแม่
เบิ่งเบิ่ง
แม่
น้ำได้บาทเขาเฮ็ดใหญ่
มาเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
นี่โลก
มึงเจ้าคุณนายบ่ขึ้นฮอด
หรือว่า
บ้านขึ้นฮอดกันว่าซั่น
มา
มึงจะตามมาทำไมมึงไปไกลๆ ไปหาหมอไปหาหมอ เหยียบแอวแล้วนี่น่ะ
โอ้ผู้ใดเฮ็ดนี่กันว่ามันเค้กแต่วะจังซั่นวะ นี่ไสล่ะ มันไปไสล่ะเดี๋ยวนี้มันไปไสล่ะ
เขาในเบิดบ่
ไป มันใหม่ ป้าแม่
สุกไปวิ
ไป
วิดไปแน่วิดไปแน่
ว้าว
วิดไปวิดไปสุกไปสุกไป
แม่
ดูดีอยู่ไหนล่ะบ้างหัน
แม่ไป
โคมไฟอย่างนี้ตั้งห้าร้อยดวงคุณเอามาใต้ไต้รถที่ดู ห้าร้อยดวงคนนี้นี่ผมว่าไต้รถ
ขึ้นเที่ยงขนาดเลย
เอาอัศกาก็มาบ่ดี เห็นบ่เห็นบ่พูดพูดแสงอะไร
ไฟดอกครับ
เห็นบ่